สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งต้นผ่าด้ามนะครับ ขึ้นโคกหาสมุนไพรเนาะ บ้านสมุนไพรบ้านเฮา ย่างไปย่างมาก็มาเจอแหล่งมันเลยครับนี่ สองต้นครับ สองต้นมีแต่หน่วยดกๆ บาด ป๊าด พี่น้อง บ่คิดบ่พ้อเลยว่าสิมาเจอ สมุนไพรนี่หายากครับ ผ่าด้าม โอ้โห ครับ นี่อีกต้นหนึ่งใกล้ๆ กัน หน่วยนี่อย่างหลายเลยครับ ป๊าด ดกคักดกแน่ เออ ได้ของดีแล้วครับมื้อนี้ ได้ของดีแล้วครับ พ้อของดีแล้ว นี่ครับ มันโลนครับนี่ หน่วยโลนของมันนะครับนี่ แก่เต็มที่แล้ว พร้อมที่เอาไปเฮ็ดสมุนไพรได้เลยครับนี่ ต้ม เข้ายาครับ เข้าชุดของชูกำลังครับ เอ๊ะ ครับ บ่คิดว่าสิมาพ้อเนาะ โอ้ นี่ครับ ลักษณะต้นของมันเด้อนี่ ผิวเกลี้ยงๆ ออกขาวๆ จักหน่อย ต้นผ่าด้าม โอ้ ดวงดีตัวนี่มื้อนี้ เขามาเจอพอดี โอ้ สำหรับท่านชายนะครับเด้อครับ เป็นของดี สมุนไพรตัวนี้ใช้ได้ดี ต้มครับ ใส่ต้มกินครับ นี่ครับ หน่วยที่มันแก่แล้ว ก็สิประมาณนี้ครับ ใส่ได้เลยครับนี่ แก่ดีครับ หาเก็บมึงก่อนครับนี่ เอาไปต้มเนาะ บำรุงกำลัง บำรุงกำเนิดของท่านชายเด้อ ไวอาก้า ไวอาก้าเมืองไทย บ่ต้องหาซื้อไวอาก้าแพงๆ ครับ ถ้าพ้อแบบนี้นำโคกนำป่าเก็บเลยครับ เก็บเลยนะครับ ลักษณะผล นี่ครับ ให้เบิ่งคักๆ เนาะ ชัดๆ ลักษณะผลของหมากผ่าด้าม หน่วยจั่งซี้มันก็เป็นอยู่เด้เนาะ หน่วยลักษณะนี้ไหม ที่มันแห้งนำแหน่จักหน่อยแล้วนี่ก็ใช้ได้เนาะ ฮะ เป็นหยังเกาะ หมากขี้ดี โอ้ หมากที่เฮาเก็บนี่เป็นหมากของผลผลิตของปีนี้นะครับนี่ เป็นใหม่ๆ เลยครับ สดๆ ผลโลนของมัน ครับ นี่เด้อ นี่เบิ่ง นี่เบิ่งเด้อครับนี่ สดๆ เลยสิ สั่นลองเบิ่งนี่ครับ ตกลงมานี่ หน่วยงามครับ สมบูรณ์ครับ สมบูรณ์ครับ เบิ่งเด้อ โอ้ หมอยาเพิ่นขึ้นเลยครับ ลงทุนเลย โอ้ โลนหลายครับ โลนหลาย เข้าท่า เข้าท่าครับ โอ้ บ่คิดบ่ฝันเนาะว่าสิมาพ้อยาดี สมุนไพรที่ท่านชายต้องการครับ ถือว่าหายากครับ บ่ง่ายนะครับ นี่บ่แม่นว่าหาง่ายครับ หายากอยู่ สรรพคุณก็สุดยอด นี่นะครับ สั่นเอาหน่วยลงมา โอ้ หล่นลงมาอยู่ครับ ครับ หน่วยงามครับ แต่ละหน่วย โอ้ สมบูรณ์แฮง ฝากไว้เลยครับ ท่านชาย หรือผู้ใดต้องการนะครับเด้อ อยากได้นำ ติดต่อเข้ามาได้ครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับ สำหรับผู้ใดอยากได้ไปเฮ็ดยาเนาะ ครับ พอมีให้แบ่ง แบ่งให้ได้อยู่ครับ แบ่งให้ได้อยู่ นี่ครับ หน่วยมัน ครับ ครับ หน่วยนะครับ หล่นลงมา ลงทุนนะครับพุ้นน่ะ หมอเพิ่นขึ้นสั่นครับ ถือว่าหลายอยู่ สรรพคุณทางยากันนี่นะครับ ใส่ต้มนะครับ เป็นหลัก ต้มดองก็ได้ ประกอบกับตัวยาอื่นอีกจักหน่อย หรือต้มกินแต่มันก็ได้ครับ ต้มกินเช้าแลง ซอยให้กำลังดีนะครับ ผู้ชายเฮากำลังดีขึงขัง ปึงปังครับ <laughs> ปึงปัง 100 เปอร์เซ็นต์ หมากผ่าด้ามนี่นะครับ เขานำหากัน เจอแล้ววันนี้ ไม่คิดว่าจะเจอครับ เยอะด้วย หลายอยู่ครับ โอ้ ระวังเด้อ ระวังด้วยนะ ซิกแซกลงมานะ <laughs> เออ เอาลงมา ถือว่าเยอะอยู่ครับ ถือว่าเยอะอยู่ สมุนไพรตัวนี้เป็นสมุนไพรหายาก มีเกือบทุกภาคเลยครับ ประเทศไทย แต่ว่าบ่ค่อยหลายนะครับ มีอยู่เป็นบางพื้นที่นะครับ หล่นลงมา โอ้ สมบูรณ์นี่ดี ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อเข้ามานะครับเด้อนี่ ถ้าผู้อยากได้ไปกินนะครับ พอมีแบ่งปันอยู่ ก็มีให้แบ่งปันให้กินได้ ครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับบาดนี้ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ